สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ เริ่มต้นกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมยกเครื่องฟูลแบ็กอีกครั้งหนึ่งในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงมีฟูลแบ็กที่ดีมากๆถึงสี่รายด้วยกันนะครับแต่ทั้งหมดดังกล่าวนี้นะครับยังได้ไม่ดีพอที่จะสามารถพาทีมนั้นสู่ความสำเร็จได้และตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังพิจารณาที่จะปรับปรุงจุดนี้ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆในตำแหน่งฟูลแบ็กอารอน วานบิสซาก้าน่าจะเป็นคนแรกที่ถูกเขี่ยพ้นทีมไปเพราะแม้ว่าเป็นนักเตะเจ้าของระดับครึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับแต่ยังไม่มีผลงานในระดับที่สโมสรนั้นคาดหวังเอาไว้และก็ตลอดแปดเกมล่าสุดนะครับเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมด้วยครั้งสุดท้ายนะครับที่เจ้าตัวนั้นได้รับโอกาสเล่นทั้งในเกมกับเบอร์ลี่และก็วูฟแฮมตันเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาได้ไม่ดีมากพอเช่นเคยครับฤดูกาลที่สองของเขากับแมนยูนั้นเหมือนดูจะดีขึ้นนะแต่ในฤดูกาลที่สามมันก็ชัดเจนว่าเขาทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งแบ็คขวาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่เขาเนี่ยไม่ค่อยรับโอกาสในการลงสนามมากเท่าที่ควรนับตั้งแต่ที่ราล์ฟ รังนิกเข้ามากุมบังเหียนไม่เหมือนกับยุคของโซชานะครับที่ไม่ว่าเจ้าตัวนะครับจะมีผลงานที่แย่ขนาดไหนก็ตามแต่ยังได้รับโอกาสการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมอย่างอยู่อย่างต่อเนื่องหลังจากที่นายใหญ่เมืองไส้กรอกเข้ามาครับ อารอน วานบิสซาก้าได้ออกสตาร์ทตัวจริงให้กับแมนยูเพียงสามเกมเท่านั้นครับ แล้วก็อีกหลายเกมที่ลงเล่นในฐานะตัวสำรองเขาก็ได้ลงมาในเกมที่ไม่มีความหมายแล้วอย่างเช่นเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับยังบอยเป็นต้นในขณะที่เมื่อราวสิบเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับเดียโก ดาโลครับนักเตะที่แทบไม่มีความหมายต่อทีมกลับมารับโอกาสมากยิ่งขึ้นหลังสิ้นสุดยุคของโซชาแล้วก็เป็นรังนิกเองนะครับที่ทำหน้าที่ต่อสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ลงเล่นในสนามแปดเกมล่าสุดที่ผ่านมากับแมนยูและก็ตลอดสิบเอ็ดเกมจากทั้งหมดสิบสี่นัดก่อนหน้านี้ดาโลนะครับโชว์ผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในระดับที่น่าพอใจเมื่อเทียบกับผู้เล่นรายอื่นในตำแหน่งฟูลแบ็กเขาเติบโตขึ้นมาหลังจากที่เมื่อซีซั่นที่แล้วครับไปเล่นแบบยืมตัวกับเอซีมิลานไม่ว่าผลงานของเขานั้นด้านเกมรุกยังคงค่อนข้างน่าผิดหวังอยู่ก็ตามครับเพราะตลอดทั้งฤดูกาลในการเล่นให้กับปีศาจแดงดำแห่งยุโรปเขาไม่สามารถทำแอสซิสต์ได้เลยแต่ถ้าเกิดเทียบกับอารอน วานบิสซาก้าครับตาโปรตุเกสรายนี้ยังคงเหนือกว่าอยู่แล้วโดยเฉพาะฟอร์มของเขาภายใต้รังนิกอย่างไรก็ตามครับดาโลเองเนี่ยที่จะมีอายุครบยี่สิบสามปีในเดือนหน้านะครับแล้วก็อารอน วานบิสซาก้านะครับจะมีอายุครบยี่สิบห้าปีในช่วงกลางเทอมฤดูกาลหน้ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่แมนยูนั้นอาจจะเสียพวกเขาไปด้วยราคาที่ขาดทุนเพราะสัญญาของทั้งสองนะครับกับปีศาจแดงนั้นไม่เหลือมากสัญญาของดาโลครับจะหมดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าในขณะที่สัญญาของสตาร์ทีมชาติอังกฤษนะครับจะหมดในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ปีศาจแดงเองนะครับจะมีซีซั่นในการขยายสัญญาดังกล่าวนะครับออกไปอีกหนึ่งซีซั่นก็ตามครั้งหนึ่งเนี่ยย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับแกรี่ นีวิลครับเคยแนะนำแมนยูว่าให้พวกเขาเนี่ยซื้อเจ้าคันเซโลสมัยที่แกรี่ นีวิลเนี่ยทำหน้าที่ผู้จัดการทีมบาเลนเซียทีมแกร่งศึกลีกาสเปนแล้วก็เจ้าคันเซโลครับคือหนึ่งในลูกทีมของเขาที่มีผลงานน่าประทับใจมากๆแต่ทว่าช่วงเวลานั้นแมนยูเองได้ตอบปฏิเสธอย่างไม่ใยดีเพราะพวกเขาเองนะครับก็มีเหตุผลว่าทำไมต้องซื้อใครมาสำหรับตำแหน่งฟูลแบ็กเพราะตอนนั้นนะครับในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ครับแมนยูก็มี อันโตนิโอ วาเลนเซียครับที่มีผลงานโดดเด่น มาเตโอ ดาเมียนครับก็ดูมีอนาคตที่สดใสครับโดยเฉพาะฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขานะครับในนัดชิงยูโรปาลีกครับอีกทั้งพวกเขายังมีลุคชอแล้วก็เอชลียังอีกด้วยนั่นแหละนั่นคือเหตุผลที่แมนยูนะครับไม่มีแม้แต่จะรับฟังข้อเสนอจากแกรี่ เนวิลที่พยายามเร้าให้อดีตสโมสรของเขานั้นเซ็นสัญญากับเจ้าคานเซโลแต่ดูตอนนี้สินักเตะอย่างเทเลสโดอาโนครับเจ้าคานเซโลและก็ริชเจมเองเนี่ยต่างมีผลงานที่สุดยอดราวกับเพลย์เมเกอร์และเชื่อว่าพวกเขาทั้งหมดนะครับคงจะติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนครับเมื่อจบฤดูกาลนี้จริงอยู่ว่าแมนยูเองนะครับก็ไม่ได้มีฟูลแบ็กที่คิริวคิเหร่อะไรเลยเพราะแต่ละคนมีดีกรีทีมชาติอังกฤษบราซิลและก็โปรตุเกสตามลำดับแต่ฟุตบอลสมัยนี้ครับเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆถ้าทีมไม่พยายามยกระดับพวกเขาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเขาอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับอย่างเดียวดายนั่นคือเหตุผลที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไม่เคยหยุดนิ่งด้วยการซื้อนักเตะที่ดีที่สุดมาเสริมแกร่งในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ซิตี้ได้มีการซื้อรานิโดจากเรอัลมาดริดครับแต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์พวกเขาก็ตัดสินใจซื้อคลายวอลเกอร์จากสเปอร์ด้วยค่าตัวระดับครึ่งร้อยล้านปอนด์ครับไรก็ตามครับรานิโดเองลงสนามให้กับเรือใบสีฟ้าเพียง สิบแปด เกมเท่านั้นก่อนในปี สองพันสิบเก้า ครับซิตี้ได้ใช้ดานิโลเป็นส่วนหนึ่งในการพรากเจ้าคันเซโลมาจากมาลายูเว่ครับสิ่งที่แมนซิตี้เองเนี่ยจำเป็นจะต้องทำนั่นก็คือพวกเขาหาฟูลแบ็กที่เก่งในระดับเดียวกันกับเจ้าคันเซโลให้ได้แม้เรื่องนั้นนะครับมันจะยากมากๆก็ตามครับถ้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกชั้นไปทริปเปียร์เองอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นแม้จะมีอายุการใช้งานไม่มากก็ตามครับแต่ในแง่ของราคานั้นแมนยูน่าจะสามารถใช้จ่ายได้สบายๆอยู่แล้วในขณะที่วิลเลียมเองนะครับก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับนอริชซิตี้แม้เขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่สามารถก้าวขึ้นมาสู่ระดับเดียวกันกับเจ้าคอนเซโลได้ก็ตามนอกเหนือจากอารอนบาวิสกาทั้งดิโกดาโลและก็อเล็กเตเรสครับก็ยังคงห่างไกลจากระดับมาตรฐานโลกที่สามารถพาแมนยูนั้นกลับมาพังงาได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับนักเตะอย่างทาริส แลมเต้ครับของไบรตันก็น่าสนอยู่นะแต่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะแล้วก็อาจจะไม่ยากจนเกินไปครับสำหรับแมนยูของเราที่จะคว้าสตาร์ของทีมนกนวลรายนี้ที่มีเพียงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับและก็รับการยกย่องจากกุนซือระดับโลกหลายคนรวมทั้งอันโตนิโอคอนเต้นั่นแปลว่าแข้งรายนี้นั้นย่อมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าเขายังมีพื้นที่ได้เติบโตอีกมากมายและเวลาอีกมากมายสำหรับเขาก็สามารถยกระดับไปไกลกว่านี้ครับ ข่าวต่อมาครับสำนักข่าว The Standard ครับยืนยันว่าแมนยูนั้นหวดลิเวอร์พูลในไทย สิบสอง กรกฎาคมนี้รายงานจากสำนักข่าว The Standard ครับยืนยันว่าการแข่งขันกระชับมิตรระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนั้นพรีซีซั่นที่ประเทศไทยเกิดวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับสองทีมดังจากฟุตบอลอังกฤษครับได้คิวเนี่ยโยกหวดให้แฟนบอลลูกหนังชาวไทยได้ชมในช่วงเตรียมความพร้อมฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับจะฟาดแข้งโดยครั้งล่าสุดที่แมนยูนะครับเยือนไทยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ครับในขณะครั้งล่าสุดของหงแดงเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า หลังจากที่มีกระแสข่าวฮือฮาเกี่ยวกับการจัดศึกแดงเดือดบนแผ่นดินไทยล่าสุดสำนักข่าว The Standard ครับได้ยืนยันแล้วนะครับว่าทีแรกเนี่ยจากวินิตเลิศรัตนชัยครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Fresh Air จำกัดครับผู้อยู่เบื้องหลังดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้ว่าได้มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการที่ทำให้เกิดศึกแดงเดือดสงครามลูกหนังที่มีชื่อเสียงที่สุดบนแผ่นดินไทยแล้ว The Standard ครับระบุรายงานว่าโดยมีการจัดการแข่งขันนัดประวัติศาสตร์นี้นะครับทั้งสองทีมโดยผู้เล่นชุดใหญ่แบบ full team อย่างแน่นอนครับสำหรับค่าตั๋วในการเข้าแข่งขันเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทจนขึ้นไปครับซึ่งแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า มีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาที่สยามพารากอนครับโดยมีอดีตผู้เล่นและบอร์ดบริหารของทั้งสองสโมสรดังของอังกฤษมาร่วมงานด้วย ข่าวต่อมาครับเปเชสนใจคว้าโรนัลโดนะครับเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เปเชครับพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดครับจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพในตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้จากการรายงานของ เก้าสิบ มิลครับ ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสรายนี้นะครับตอนนี้ก็ สามสิบเจ็ด ปีไปแล้วนะครับหวนคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแจ้งเกิดกับปีศาจแดงเมื่อทศวรรษก่อนรายงานจากแกรมลี่ครับผู้สื่อข่าวของเรียนระบุว่าโรนัลโดนะครับเคยเชื่อว่าการกลับมาเล่นให้กับเรดเดวิลจะเป็นการรักษาฐานะให้กับทีมนะครับในการลุ้นแชมป์ต่อเนื่องแต่ทว่าฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมนะครับไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้แม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะฟอร์มร้อนแรงตะบันไปทั้งหมด สิบห้า ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดให้กับทีมก็ตามครับบิลลี่ชี้ว่าจอร์จเมนเดสเองนะครับซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของโรนัลโดได้เสนอขายลูกค้าของเขานะครับให้กับบิ๊กทีมทั่วโลกโดยหนึ่งในนั้นเป็นเปเช่ครับจากลีกเอิร์กฝรั่งเศสที่มีแข้งประกาศอย่างเนย์มาร์คเคียนเอ็มบัปเป้แล้วก็ลิโอเนลเมสซี่ครับอยู่ในทีมณเวลานี้ในขณะที่เจ้าของทีมเปเช่ครับมีทิศทางสนใจที่จะคว้าตัว โรนัลโดนะครับจากแมนยูไปร่วมทัพเพื่อเสริมชื่อเสียงของพวกเขาในโลกลูกหนังฟุตบอลและก็เพิ่มความแข็งแกร่งในแง่ของการตลาดก่อนหน้าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับจะเปิดฉากขึ้นที่กาตาร์ในช่วงสิ้นปีนอกจากนี้นะครับยังมีความเป็นไปได้สูงมากที่พวกเขาจะเสียเอ็มบัปเป้ที่สัญญาฉบับปัจจุบันนั้นกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงไปในซัมเมอร์ท่ามกลางการจับตาดูอย่างใกล้ชิดจากเรอัลมาดริดซึ่งการได้สตาร์อย่างโรนัลโดนะครับไปทดแทนจะทำให้ความตึงเครียดในปาร์คเดแพงครับลดลงในขณะเดียวกันนะครับความเป็นไปได้ในการเข้ารับตำแหน่งของซีดีซีดานครับแทนที่มาริโซโปเชติโนนับว่าเข้าทางโรนัลโดที่จะได้หวนร่วมงานกับอดีตนายเก่า อีกครั้งหนึ่งจากที่เคยร่วมงานกันคู่คว้าความสำเร็จนับไม่ถ้วนในสโมสรราชันชุดขาวครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ